นี่ต้องแก้มากกับ
ไม่ต้องวางเป็นตัวหนังสือใช่ไหม
ทับปุดนะครับร่วมกับสืบจังหวัดของพจว.พังงานะครับได้มามีการติดตามเครือข่าย ครับในชัยวัฒน์เนี่ยในการทำการสืบสวนแล้วเฝ้าติดตาม นะครับขยายผลแล้วได้มีการจับกุม นะครับพร้อมของกลางจำนวนมากนะครับซึ่งนำเข้ามาแล้วก็เราก็ได้ สะกดรอยแล้วเฝ้าแล้วก็สามารถจับได้
เครือข่ายเนี่ยนะครับเราสืบทราบว่า นาย ชัยวัฒน์หรือหยบผู้ต้องหาเนี่ยมีพฤติกรรม ที่ค้ายาเสพติดอยู่ในพื้นที่เนี่ยมาสักพักแล้วนะครับโดยทางสืบสวนรายงานเข้ามานะครับและเมื่อวันที่ยี่สิบสองมิถุนายนเวลาช่วงบ่ายๆนะครับ ทราบว่าเขาอยู่ที่บ้านที่ที่ขนำนากุ้งนะครับทางสืบสวนโดยสารวัตร ประเสริฐเนี่ยก็กับพวกร่วมกับกองตำรวจกองกับการสืบสวนพังงานะครับ ก็ได้ไปที่ ขนำบ่อกุ้ง นะครับหมู่ที่หนึ่งมาลุยนะครับ ก็พบว่านายชัยวัฒน์เนี่ยอยู่ที่บ้านอยู่ที่ขนำนั้นนะครับ เอ่อก็เลยแสดงตัวเป็นเจ้าที่แล้วก็เข้าไปนะครับ ชุดตอนแรกอ่ะก็ค้นในตัวก็มียาแค่ร้อยกว่าเม็ดนะครับ ก็ เข้าค้นในขนำที่บ่อกุ้งไม่พบ ยาเสพติดนะครับ เอ้ยพบยาเสพติดเนี่ยอยู่อีก เอ่อ ส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ เขาเขาบอกว่าเขามีเช่าบ้านอยู่ที่ในหมู่หนึ่งใกล้ๆกันก็ไปที่บ้านเขา ก็ไปค้นยาได้หมื่นกว่าเม็ดนะครับหมื่นกว่าเม็ดก็นำตัวมาที่ สภ.ทับปุดก็มีการสืบสวนขยายผล แล้วก็ ทำให้ได้ข้อมูลว่า นายชัยวัฒน์ยังซ่อนยาไว้ ส่วนหนึ่งไว้ที่ ในกระชังในทะเลนะครับใกล้ๆในหมู่บ้านนะครับ ก็เลย ให้เขากลางคืนแล้วตอนนั้นมันกลางคืนก็เลยให้เขา เอายาเนี่ย เอาออกมาให้ส่งนะครับเอามาส่งนะครับก็ปรากฏว่า ได้ยาอีก แปดสิบมัดนะครับแปดสิบมัดก็เขาเอามาจำหน่ายให้กับ ในพื้นที่นะครับในพื้นที่ของจังหวัดพังงานะครับ เครือข่าย นางชื่อสมมุติว่านางเอนะครับเนี่ยเป็นเจ้าของเครือข่ายนะครับ ทีนี้ นางเอเนี่ยมีนายบีเนี่ย เป็น คล้ายๆกับ ผู้แทนนะครับโดย นางเอให้นายบี เป็น คนติดต่อ พูดคุย นะครับ ในการสั่งนะครับเมื่อได้รับของแล้ว นางเอก็จะ ให้นายบีก็จะให้โอนเงินเข้าบัญชีนางซี นะครับโอนเงิน นะครับก็จะมีเครือข่ายอยู่ ประมาณนี้ครับ
ครับ ครับท่านผู้การครับสถานการณ์ของยาเสพติดในพื้นที่จังหวัดพังงาขณะนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็สถานการณ์นะครับ ตอนนี้เราก็ได้ให้ทั้งกองสืบและทุกสภ.ครับ ให้กันช่วยกัน ระดมนะครับ ในการที่จะกวาดล้างนะครับ ในส่วนของการป้องกันนะครับ เราก็มีชุมชนเข้มแข็งนะครับ เพื่อเอาประชาชนเนี่ยมาสู่การบำบัด นะครับ ในส่วนเราก็ได้เครือข่ายได้ข้อมูลจากผู้ที่เราไป ลงชุมชนนะครับ หมู่บ้านแล้วก็ให้ข้อมูลแล้วก็สู่ไปนำไปสู่กระบวนการจับกุมครับ เห็นนะนะ
ค่ะ
เนี่ยนะ
ค่ะ
แต่นี่เราเก็บเก็บหลักฐานหมดแล้วเก็บ
นะครับ ครับ
อ่า
นี่เราใส่ถุงมือนะครับ ไม่ได้นั่น
อ่า
แล้วในส่วนของ นั่นเราก็จะว่าตาม เคยขยายตามพรบออกหมายจับหรือออกหมายเรียกอะไรต่อไปนะครับ เดี๋ยวพรบ.